ลำดับต่อไปเราก็จะได้ร่วมกันเจริญหลังจากเราอามิบูชา บูชาด้วยการสวดสรรเสริญสาธยายบทต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็หลังจากไปเนี่ยด้วยกายวาจาใจเราเราบูชาด้วยเสียงต่อไปเราก็จะได้เป็นปฏิบัติบูชาสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามหรือเปล่า นะก็ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคิดว่าหลายๆที่ทั่วประเทศไทยเราก็มีการสักการะบูชาระลึกถึง วันสำคัญอีกวันหนึ่ง ซึ่งต่อเนื่องกัน เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปักหลักไว้เขาเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ที่พาสวดอยู่เบื้องต้น วันนี้เราก็จะได้ น้อมระลึกถึงคุณพระพุทธองค์ในกับพระสงฆ์สาวกที่รักษาศาสนาประกาศศาสนาให้เราเนี่ยได้มาอยู่เพราะว่าในโลกใบนี้นี่ถ้าปราศจาก ศาสนาหรือว่าเป็นคำสั่งคำสอนศาสนีศาสนาซึ่งเป็นคำสั่งคำสอนให้มนุษย์เราเนี่ย เลิกลดละเลิกละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส มนุษย์เราก็ไม่รู้จักคุณงามความดีไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักรักกันเพราะฉะนั้นว่าธรรมะนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็พระสงฆ์สาวกเนี่ยที่ท่านรักษามาให้เราจนถึง สองพัน กว่าปีสำหรับวันนี้เราก็จะได้เลิกถึง พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณโดยการ อามิบูชาสวดสรรเสริญสาธยายบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ด้วยของ ธูปของไร้ของหอมแล้วก็ปฏิบัติบูชาด้วยสองส่วนหลังจากนั้นเราก็จะเวียนประทักษิณ เวียนประทักษิณก็คือเป็นการนอบน้อมหรือว่าเคารพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลนี่ก็จะมีการเมื่อบุคคลแสดงธรรม ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหรือว่าเกิดความศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้า เขาก็จะลุกเดินขึ้นเดินขึ้นแล้วก็เวียนประทักษิณสามรอบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เราก็จะได้ทำทั้งสามส่วน ต่อไปก็ให้เรานั่งทำจิตใจของเราเนี่ย ตั้งแต่ที่โอวาทปาติโมกข์เบื้องต้นที่ท่านบอกว่าสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูลสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมทัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็คือตอนนี้เราก็จะได้เจริญภาวนา เนื่องในวันนี้นี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ เมื่อเช้าก็ได้กล่าวไปแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ฟังซ้ำอีก ที่พระพุทธองค์นี่ได้ เขาเรียกว่าวัน จตุรงค์สันนิบาตหรือว่าอะไรนี่นะก็จำผิดก็ต้องขออภัยด้วยอีกวันหนึ่งมีชื่อหนึ่งหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ก็เรียกว่าวัน มาฆบูชาช่วง ที่ดวงจันทร์นี่สวยเลิกเนี่ยก็คือ เต็มดวง ในช่วงเดือนสามนั่นเอง ในวันนี้นี่ก็มีเหตุการณ์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่วัดเวรุวันวัดเวรุวันนี่พระเจ้าพิมพิสารเลย อะไรเป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทยไอ้ของศาสนานะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งพระพุทธองค์นี่ ได้วางหลักธรรมไว้หลายอย่างเหมือนกัน ในวันนี้ก็มี สาระสำคัญ ก็หลักๆอยู่ สามสี่ ประการ ประการแรกที่พูดให้ฟังตอนเช้าไปแล้วประการแรกนี้ก็คือหนึ่ง มีพระสงฆ์สาวก ตั้งแต่พระพุทธเจ้านี่ประกาศศาสนาหลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วนี่ ได้ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็เดินทางรอมแรงไปประกาศศาสนานี่ เริ่มจากพระพุทธองค์ก่อนแล้วก็ไปสั่งสอนให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าห้าองค์เนี่ยก็มีสาวกขึ้นมาแล้วก็เดินทางไป ประกาศเมืองต่างๆแล้วก็พระพุทธองค์นี่ก็ได้ ได้ส่งสาวกแล้วนี่ก็จาริกร่อนแรงไปในแคว้นต่างๆนี่ พระพุทธองค์ได้แสดงธรรม แก่ บุคคลทั่วไปก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็ขอบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนพระพุทธองค์ได้สาวกเยอะขึ้นมาจนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยก็มีสาวกเหล่านั้นแหละแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่แหละ ในวันนี้เนี่ยก็ได้มาประชุมรวมกันก็คือชุมนุมร่วมกัน โดยไม่ได้มัดหมายไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวต่างคนก็มีจิตใจเดียวกันมาเข้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือวันนี้แหละวันที่ วันมาฆบูชานั่นเองได้มานัดมาไม่ได้มาโดยไม่ได้นัดหมายกัน ถือว่าเยอะมากเลยแล้วก็ต่างรูปต่างองค์ไม่ได้นัดหมายกันไม่ก่อนแต่ก็มีจิตใจเดียวมาประชุมรวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปถือว่าเยอะในสมัยนั้น ที่เป็นพระพุทธองค์โดย ประการที่หนึ่งมาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายประการที่สองเนี่ย พระสงฆ์สาวกในยุคนั้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย รูปเนี่ย ก็ ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ก็คือสิ้นอาสวะมีแต่พระอรหันต์ไม่ใช่มีพระธรรมดาเหมือนกับพวกเรานี่ก็คือประการที่สอง แล้วก็ประการที่สาม พระพุทธองค์เนี่ยก็ได้ บวชให้เองบวชให้โดยพระพุทธองค์เองเมื่อเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนี่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็ไม่ได้บวชยุ่งยากเหมือนกับพวกเราไม่ต้องไปเตรียมอะไรมากมายไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย เมื่อ กุลบุตรเนี่ยเกิดความศรัทธาเลื่อมใส พระพุทธองค์ก็เข้ามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ กล่าวแค่ บวชแบบเอหิภิกขุสัมปทาก็คือเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดด้วยคำพูดหรือว่าด้วยวาจาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดคำที่เรากล่าวไว้แล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อที่สุดแห่งกองทุกข์เถิดอันนี้สำหรับบุคคลนี้ พูดอย่างนี้ก็คือ เมื่อเขาบวชแล้วเนี่ย เมื่อบุคคลบวชนั้นแล้วเนี่ยยังไม่ลุบรรลุเป็นพระอรหันต์บางรูปนี้ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันโสดาบัน บอกว่าเธอจงประพฤติพรหมจรรย์แล้วก็ทำกองทุกข์ ให้สิ้นเถิดกองทุกข์ก็คือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เราตั้งแต่ทุกข์กายทุกข์ใจเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ทุกข์จากความพลัดพราก ทุกข์จากการสูญเสียเนี่ยกำจัดทุกข์ที่อยู่ในใจ สำหรับบุคคลที่พระพุทธองค์ได้กล่าวอย่างนี้ก็บุคคลนั้นนี่ก็ยังไม่ถึงเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าพระพุทธองค์บอกว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมที่เรากล่าวไว้แล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ถ้าท่านพูดแบบนี้ก็แสดงบุคคลนั้นเนี่ย บรรลุพระอรหันต์ สิ้นอาสวะก็คือ หมดกิเลสไปแล้วนั่นเอง นี่ก็คือประการที่สาม ก็คือ พระพุทธองค์ทรงบวชให้ สาวกทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี่โดยพระ พระพุทธองค์เองนี่ก็คือประการที่สามแล้วก็ประการที่สี่ ก็คือพระพุทธองค์ได้ทรงวางรากฐานก็คือหลักการ ประกาศศาสนาก็มีอยู่สองอย่างก็คือโอวาทปาติโมกข์ที่มีหัวใจหลักที่เราพาสวดไปตอนแรกเนี่ยอยู่ประมาณ หน้า สามสิบหก สัพพปาปัสสะอะกะระนังก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูลสัมปทาก็คือการทำกุศลให้ถึงพร้อมเถิดก็คือบุญกุศลนี่เราทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปและก็ สัจจิตตปริโยทปนังก็คือการชำระจิตของตนให้ขาวรอบนี่ก็คือหลักการสี่ประการที่พระพุทธองค์ได้วางไว้ให้พระสงฆ์สาวกหรือว่า พุทธบริษัทเนี่ยได้ไปประกาศและก็ประพฤติปฏิบัติ หัวใจหลักสามหลักก็คือเป็นเหมือนกับ ย่นย่อคำสอนขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คำว่าปาฏิโมกข์นี่ก็มีสองประการปาฏิโมกข์หนึ่งก็คือโอวาทปาฏิโมกข์ก็คือโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บอกแก่สงฆ์สาวกแล้วก็ปาฏิโมกข์หนึ่งก็คือภิกขุปาฏิโมกข์หรือว่าปาฏิโมกข์ที่สามารถประพฤติปฏิบัติแล้ว กำจัด กิเลสก็คือสิ่งที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือเหมือนกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยประการที่สองก็คือ พระปาฏิโมกข์หรือว่าภิกษุณีเนี่ยก็คือพระปาฏิโมกข์ก็คือศีลของพระศีลของภิกษุณีนั่นเองที่เรากล่าวตั้งแต่ ปาราชิกสี่ข้อของพระสังฆาทิเสสสิบสามข้อแล้วก็อนิยตสองข้อแล้วก็นิสักกิยปาจิตตีสามสิบข้อแล้วก็ ปาจิตตีเก้าสิบสองข้อแล้วก็ เสขียวัตรเจ็ดสิบห้าข้อแล้วก็ปฏิเทสนิยะสี่ข้อแล้วก็ลงสมถะเจ็ดข้อรวมทั้งหมดก็เป็น ศีลของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ของภิกษุณีจะมีศีลทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดข้อนี่ก็เป็น ปาฏิโมกข์ของพระภิกษุแล้วก็ของภิกษุณี ที่ปฏิบัติก็คือศีลของแต่ละบุคคลนั่นเองให้ถือไว้เนี่ยนี่ก็คือปาฏิโมกข์ประการที่สองนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในวันมาฆบูชาเนี่ยเราต้องน้อมระลึกถึง คุณงามความดีของพระพุทธองค์ที่พระพุทธองค์สั่งสอนว่าเออละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วก็ระลึกตามถึง สิ่งที่พระพุทธองค์แล้วก็พระสงฆ์สาวกได้ประกาศศาสนามาถึงพวกเราเนี่ยจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีครึ่งพุทธกาลแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งแต่เช้าให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็จะมีสักการะบูชาให้แก่ระลึกถึงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนี่แหละก็คือในหัวใจหลักของวันมาฆบูชานั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งอกตั้งใจ วันนี้ก็เอาคร่าวๆก่อนพอให้เราเข้าอกเข้าใจนิดนึง นะเสร็จแล้วเราก็ค่อยขยับขยายคลายสมาธิแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัญจหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุ ขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภูชาที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังสีทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันข้าเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด เอาละครับกุศลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในโอกาสนี้ ขอกุศลผลบุญนั้น จงเป็นพลวะ เป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัย ตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งแทงตลอด ในคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ จนถึงบรมสุข กล่าวคือ มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ และอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอ่ะไหว้พระพร้อมกัน